ตะบูตะบูกินยาตะบูตะบูกินยา มันไม่ชอบกินยา กินยาเป็นเม็ดเลย มันจะกินเป็นเม็ด ตอนแรกว่าจะผสมให้กินนะ ว่าจะผสมน้ำหวานๆให้กินมันไม่เอา เป็นเม็ด อ่าละ มา
ทำไมเยอะจังอะทำไมเยอะจังอะ
มา ไม่เยอะ แกะนั้นเม็ดหนึ่ง
นี่กี่เม็ด
อันนี้สองเม็ด อันนี้หนึ่งเม็ด
อะไรสอง
อันนี้สองเม็ด ทั้งหมดมันมีสี่เม็ดที่เธอต้องกิน
ไม่ได้ปวดจะกินทำไม
แม่บอกมากินกินไป
เม็ดหนึ่งก็พอแล้วมั้ง
ก็กินสองเม็ดมันเป็นอะไรกินไปเถอะ
มันขม
ผักขมกว่านี้เยอะแยะ ยังกินได้
ผักไม่เกี่ยวอย่างละเม็ดก็พอแล้ว
อืม ถ้าบอกสองแกก็แกะเม็ดเดียว จะถามฉันเพื่อ
นี่กี่เม็ดอย่างละเม็ดก็พอแล้ว
จะได้กินยาแล้ว เดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ไม่กินสักที
ไม่กินน้ำก่อนเหรอ
ไม่รู้
เย็นยังเละเละ
ไม่สบายนะครับ เนื่องจากฝักบัวหล่นใส่ตีน
เอาแล้วไปเหลือเม็ดหนึ่งเอาเอาเอาเหลือเม็ดหนึ่ง
เหลือเม็ดหนึ่งกิน เร็ว ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย มากิน อย่าดื้อ กินยากินยากกินเย็น กินผักนี่กิน โอ้โห
ผักกับยาเหมือนกันที่ไหนเราไม่บอกแล้วจบเรื่องเมื่อกี้กูจะบอกทำไมไงกูจะบอกทำไมไง
จะยืนมองอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องดูว่าจะกินไหมอืม เก่ง
ทำไมมันขิวอ่ะเนี่ยนะเละเละเละ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูฝักบัวอยู่ดีๆหล่นลงมาโดนตีนเขียวเลย
ปวด
ให้ดูก่อน เอาขึ้นมานี่ดิ ดูเขียวเลย ฝักบัวจริงๆใช่ไหม
จริงดิอาบน้ำอยู่แล้วก็เอาฝักบัว
ถ้าโดนมันจะเจ็บไหม
โอ้เจ็บดิโอ้เจ็บดิปวดปวดอันนั้นไม่ปวดปวดนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
ไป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 
เอาเอาน้ำมันเหลืองทา
แล้วคือสุดท้ายยังอ่ะ
ทาได้ไหม
ได้
เอามาให้หน่อย
นี่น้ำมันเหลืองเอามา
อุ้ยใส่ตรงปลายดิใส่
เดี๋ยวดิ ใส่ตรงปลายเธอก็เจ็บดิ เดี๋ยวฉันเคาะเธอเจ็บแล้วก็ถีบใส่หน้าฉันดิ ขอให้หาย ขอให้หาย โอมเพียง เอาไป
โอ้น้ำเวอะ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 
กางเกงเข้าวินนั่น